ท่านเคยประสบปัญหาเจอกับโช้คหน้าที่แข็งหรือกระด้างหรือกระเด้งหรือเปล่าครับวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับผมนี่เลยนะครับ ProEngin นะครับผมสปริงโช้คหน้าเทพนะครับผมแล้วก็มีน้ำมันด้วยนะครับผมเบอร์สามสิบเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้มีอะไรบ้างและสามารถช่วยลดแรงกระแทกของโช้คหน้านะครับผมให้กลับมานืดขึ้นดีขึ้นนะครับผมได้สักแค่ไหนนะครับผมไปเข้าไปกันในกันครับ ผมบอกก่อนเลยว่าคือรถคันนี้คือตั้งแต่ที่พี่อาร์มจัดสภาพให้เสร็จนะครับก็คือ ไม่ได้ทำโช้คหน้าเลยนะพอไม่ได้ทำโช้คหน้าเนี่ยผมว่ามันโช้คมันมันมาจากโรงงานรถรุ่นนี้มันเหมือนจะแข็งมันเหมือนจะแข็งไปนะแข็งมากแข็งจะแบบว่าเวลาลงหลุมนี่คือปักปักปักเลยนะนั่นเราเลยต้องหาเนี่ยตัวช่วยตัวนี้มาแก้นะครับผมก็สปริงโช้คพวกนี้ ข้างบนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรพี่อาร์มข้างบนจะห่างใช่ไหม ข้างบนจะห่างนะครับผมแล้วก็ข้างล่างจะถี่นะครับก็เหมือนพวกสปริงเวฟทั่วไปเนี่ยแต่ว่าสปริงของเจ้า ProEngin ตัวนี้นะครับผม มันจะเป็นห่างหมดเลย นะครับเรียกว่าห่างว่าถี่แน่เออสักอย่างอะนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้เหมือนกันเลย ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เป็น PCX โหลดนะครับโหลดหนึ่ง นะครับซึ่งเขาจะให้ตัวนี้มาด้วย เห็นไหม เนี่ย คือคือรถผมจะโหลดหนึ่งนิ้วตอนนี้คือช่างอาร์มโหลดให้ผมเป็นการโหลดข้างนอกหนึ่งนิ้ว นะวันนี้เราจะมาโหลดในหนึ่งนิ้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะโหลดนอกด้วยอีกประมาณสัก ครึ่งนิ้วนะครับผม ทรงก็น่าจะได้สวยพอดีนะครับก็พอสปริงแข็งขึ้นนะครับผมสิ่งที่ต้องเอามาช่วยด้วยก็คือตัว น้ำมันนะครับ ProEngin ได้มาสองขวดเลยนะครับผมให้มาสองขวดเลยนะตัวนี้เป็น เอ่อ สามสิบ ดับเบิลยู นะครับขวดละสองร้อยยี่สิบมิล นะครับสองร้อยยี่สิบมิลก็น่าจะใช้ข้างละประมาณ เนี่ยประมาณขวดละข้างอ่ะขวดละข้างนี่แหละนะครับก็คือเนี่ยให้มาเป็น สามสิบ ดับเบิลยู นะครับผมเป็นเบอร์สามสิบจริงๆเราสามารถเลือกได้นะผมที่เพจ ProEngin เราสามารถเลือกได้มีตั้งแต่เบอร์สิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบนะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับเราใช้สามสิบนะครับเนี่ยสปริงเราจะเรียกว่ามันจะห่างหมดเลยนะครับ เห็นไหมก็ค่าสปริงแข็งขึ้นแน่นอนนะครับแข็งขึ้นแน่นอนแล้วถ้าเราไม่เอาน้ำมันมาช่วยเนี่ย สปริงมันจะแข็งนะครับโช้คน่าจะแข็งเข้าไปอีกคราวนี้เราต้องหาน้ำมันที่ ค่อนข้างที่มีความหนืดขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อจะทำให้มันมี rebound นะครับที่โช้คหน้านะครับต่างกับที่โช้คหลังคือมันสามารถปรับได้นะครับคือโช้คหน้าไม่สามารถปรับได้ นะครับเนี่ยเนี่ย PCX โหลดนะครับผมก็เดี๋ยวให้ช่างอาร์มหรือแกนโช้คนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอ่ะรถคันนี้หนึ่งปีแล้วนะครับหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วแต่ว่ารถวิ่งน้อยมากนะครับรถเพิ่งวิ่งไปประมาณ ห้าพัน กิโลซึ่งโช้คหน้าตัวนี้นะครับนิ่มนะครับไม่ใช่แข็ง นะครับนิ่มเกินไป นะครับเนี่ยพยายามขนาดพยายามกระแทกเบาๆนะครับโช้คยังลงไปอย่างนั้นเลยนับรถคันนี้ยังไม่เคยยุ่งโช้คหน้าทีนะครับหนึ่งหนึ่งปีมาแล้วเมื่อกี้ผมจำความรู้สึกได้แล้วนะเวลาตอนกดโช้ครู้แล้วว่ามันนิ่มแบบนี้ก็เดี๋ยวพี่อาร์มเซ็ตเสร็จนะครับเราจะมาดูว่ามันจะเป็นความรู้สึกยังไงนะครับอีกแบบหนึ่ง นะเดี๋ยวเรามาดูข้างในน้ำมันโช้คกันนะปีหนึ่ง ว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งแกนของพวกตระกูล PCX นี่ใหญ่กว่าเวฟเยอะเลยนะครับ เห็นไหม แกนมันใหญ่กว่าเยอะเลย นั่นดูน้ำมันโอ้โหเป็นแดงแบบแดงเลือดหมูเลย แดงเลือดหมูนะอันนี้คือชุดหน้านับหนึ่งปี ถ้านานๆกว่านี้ก็น่าจะน่าจะดำใช่ไหมพี่ยาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือยัง
มันยังมี
น่าจะแดงนะพี่ยามมาจากโรงงานผมว่าน่า
ยังมันยังยังมีความรักอยู่
ยังมี
สีชมพู
สีชมพู <laughs> ไม่ใช่อันนี้เป็นสีแดงนะครับถ้ามันมาจากโรงงานน่าจะเป็นสีแดงนะแต่ว่ามันเริ่มดำนะครับก็ตามอายุมัน นะครับห้าพันโลห้าพันโลโช้คหน้า เราก็จะเอาน้ำมันของเดิมออกก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ชุดเนี้ย เข้าไปนะครับเอาออกทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็คือ ตอกเราสะดุ้งมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าสะดุ้งตัว
ให้น็อต มันคลายตัว
ครับสะดุ้งหกเหลี่ยมมันเพราะว่าไม่เคยถอด นะครับเราต้องทำแบบนี้อันนี้เดี๋ยวเรามาดูสปริงเดิมนะครับของตระกูลรถออโต้กัน นะครับ อ่าว่าแล้วเหมือนกันเหมือนกันนะครับ อ่านี่แหละเหมือนกันนะคือข้างบนนะผมจะเป็น ห่างนะครับข้างล่างจะเป็นถี่นะครับนี่คือทางซ้ายทางขวาแล้ว เออนะครับแต่ว่าสปริงเหมือนที่บอกนะสปริงของเราสปริงของเราไม่จะอยู่แบบนี้เลย ให้ดูง่ายๆนะครับไหมมันจะเท่ากันหมดเลยแล้วก็ ค่า K นะครับของสปริง ใหญ่เยอะกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะเทียบให้ดูนะครับอันนี้คือประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบชุดนี้ให้ดูแต่ชุดนี้คืออาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ก็คือใส่สปริงโหลดแล้วหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้คือ ยังไม่ใส่ใช่ไหมพี่อาร์ม ครับ ลงไปเยอะไหมพี่อาร์ม อ่านะเห็นอยู่เห็นไหมเห็นความแตกต่างเลย เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันจะโผล่ใช่ไหมนี่จะสูงเออนะครับนิ้วหนึ่งนะประมาณนั้นแหละ นะครับอ่านะครับแล้วเดี๋ยวให้พี่อาร์มเซตข้างนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบของข้างนี้นะว่าประกอบยากไหมอ่าอันดับแรกเราก็ใส่อันนี้พี่อาร์มเรียกว่าวาล์วใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ยวาล์วนะผมแล้วก็ใส่สปริงโหลดไปนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ประกอบลงไปเลย นะครับ แล้วก็ใส่สปริง ProEngin เข้าไป นะครับ แล้วก็ประกอบใส่กระบอกเข้าไป อืมอันนั้นคือบูชเดิมของมันนะครับ อ่าประกอบนี่ขนาดเปียงบอกว่าไม่เคยทำนะครับรถออโต้ ทำครั้งแรกปุ๊บทำได้เลย แม่พี่หลักการเหมือนกันนะ
เหมือน
นั่น อ่าแล้วก็ย้ำน็อตหกเหลี่ยมเข้าไป นะเป็นการล็อกวาล์ว แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไล่น้ำมันกันอันนี้คือวิธีการประกอบ โช้คหน้านะครับโช้คหน้าอืม เนาะขันเข้าไป นะครับสูตรใครสูตรมันแล้วก็น้ำมันเราก็มาตวงนะผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันมันใช้เท่าเวฟหรือเปล่านะครับ ก็น้ำมันเหลือๆครับผมว่าขวดหนึ่งน่าจะ พอไหมพี่ ไม่รู้พอหรือเปล่านะครับแต่ว่าคือมี
ข้างน่าจะพอ
ฮะ
ข้างน่าจะพอ
ข้างหนึ่งน่าจะพอต่อขวดเหรอ ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
อืมเอาอันนี้เราก็มารีดอากาศออก ครับรีดอากาศออกก็มีอยู่สองขวดนะครับแต่ว่าพอพอยังไงก็พอ อืม เราก็ไล่แบบนี้ไปนะครับผมด้วยกันแบบนี้ทั้งหมดสองข้าง นะครับก็พอไล่อากาศปุ๊บเราก็ใส่สปริงเข้าไปก็ ล็อก ใส่ไอ้ตัวนั้นเรียกว่าอะไรเพียง
เป็นเป็นกิฟล็อกครับ
อ่าแล้วก็ใส่เหล็กแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับก็บูทจบ นะครับเสร็จก็ถือว่าเป็นการโหลดเสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาโหลดนอกกันอีกทีหนึ่งเสร็จไปนะครับผมสองข้างนะครับก็ ความรู้สึกตอนแรกนะคือพอเราเดิมๆนะเดิมๆคือถ้าเรามือกดแบบเนี้ย กดเบาๆนี้ไปเลยนะนี่นี่ไม่นี่ไม่ไปแล้วนะนี่ต้องออกแรงเยอะนะครับถึงจะไป อ่านะครับนี่เวลากดลงพื้นนะครับ แข็งกว่าเดิมนะครับรู้เลยว่าแข็งกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ มีความหนืดนะครับผมเพิ่มขึ้น อ่านะครับประมาณนี้แหละนะครับก็น้ำมันนะครับเรื่องน้ำมันก็หมดไปหนึ่งขวด นิดนิดนิดหนึ่งขวดนิดนิดนะครับก็เวฟมันน่าจะใช้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลแถวๆนั้น นะครับสำหรับแบบโช้คที่ไม่ได้ตัดแกนนะครับประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้น ส่วน PCX เนี่ยพี่อามบอกว่า กระบอกมันใหญ่แกนมันใหญ่กว่านะครับก็ข้างหนึ่งน่าจะใช้ประมาณสัก ร้อยสี่สิบร้อยกลางๆนะครับประมาณนั้นเหมือนกับใช้ประมาณสองเท่าของเวฟอะประมาณนั้นผมคิดว่านะ นะครับอืม ก็ประมาณแค่นี้พอ เราได้อ่าความหนืดที่แบบเท่ากันสองข้างแล้วเราก็ประกอบเข้ากับรถได้เลยครับนะครับตอนนี้ก็ใส่โช้คหน้าเสร็จแล้วพยายามโหลดข้างหน้าเท่าไหร่นะครับตอนนี้ข้างนอก
ประมาณ
เห็นไหม
ครึ่งนิ้ว ไม่ถึงนิ้ว
ไม่เห็นเลย นะมืดมืดหน่อยก็ประมาณอีกประมาณครึ่งนิ้วนะครับก็ นั่นขนาดแค่เห็นล้อตอนนี้ก็รู้ว่าต่ำลงนะน่าจะพอดีนะเพราะเดี๋ยวในอนาคตนะผมจะเปลี่ยนโช้คหลังให้ต่ำกว่านี้นะครับซึ่งผมไม่บอกก่อนว่าจะ เปลี่ยนตัวไหนนะครับแต่ว่าบอกเลยในคลิปนี้ว่าตัวนี้ขายต่อนะครับใครจะจองก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะตัวนี้ตอนนี้มือหนึ่งไปประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย แล้วนะครับตัวกลางนะตัวนี้เป็นตัว Hyper อาร์ เอ็กซ์ นะครับใส่ PCX รถออโต้นะครับสูงสามร้อยสามสิบ นะครับใครจะเอาก็ทักมาจองก่อนได้นะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็ ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการโหลดหน้านะครับผมด้วยสปริงโช้คหน้าของ ProEngin นะครับผมก็ค่าสปริงนะผมแข็งกว่าเดิมแน่นอนนะคือถ้าเรามาดูเนี่ยคือเราสามารถดูด้วยตาเปล่าตัวเองรู้ได้นะครับว่าค่า K ของสปริงนะครับแข็งกว่าเดิมนะครับแล้วเราก็ต้องเอาน้ำมันที่เบอร์หนืดกว่าเดิมนะครับหนืดกว่าของโรงงานมาช่วยนะครับผมเป็น rebound นะครับเรียกง่ายๆนะก็คือเหมือนกับโช้คหลังอ่ะคือเวลาเรากดโช้คแล้วปุ๊บมันก็ค่อยคืนตัวนั่นเองเขาเรียกว่า rebound นะครับผมก็มาดูข้างหน้ากันนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย อ่า เห็นไหมนะครับนี่พอเรากำเบรกสุดนะครับเราก็หย่มดูได้เลย จากตอนแรกที่รู้เลยนะครับว่านิ่มนะครับกลายเป็นดีคือคือมันใช้คำว่าแข็งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่าแข็งแล้วมันมีข้อดีนะครับ อืม นะครับผมก็บอกว่าเราโหลดหน้าไปรอบนี้ประมาณ นิ้ว น่าจะนิ้วเจ็ดได้นะครับเราโหลดหนึ่งนิ้วแล้วเรามาโหลดข้างนอกอีกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าไม่ใช่นิ้วครึ่งนะผมผมวัดดูแล้วว่ามันมากกว่านิ้วครึ่งนะครับเกือบสองนิ้วไปนะครับถือว่าเกือบสองนิ้วแต่ว่าเดี๋ยวโช้คหลังเราจะเปลี่ยนให้ต่ำลงกว่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทาง ProEngin ด้วยนะครับที่ส่งมาให้ใช้นะครับผมใช้ดีจึงบอกต่อนะครับผมสั่งซื้อได้ที่เพจ ProEngin นะครับผมตรงที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าผมจะทำอะไรกับรถคันนี้ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ